ข่าวดีรัฐยืนยันแล้ว พรุ่งนี้เตรียมรับเงิน หกร้อย บาทกดเงินสดได้ โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศ เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ พ่อแม่เฮ เตรียมรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ภายในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้อนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ในการจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปดล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาท เพื่อเป็นเงินอุดหนุนให้ครอบครัวเด็กแรกเกิดที่มีสิทธิจะได้รับต่อเนื่องในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คาดการณ์ว่าครอบครัวเด็กแรกเกิดผู้มีสิทธิจำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คน จะได้รับเงินอุดหนุนภายในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนละ หกร้อย บาท พ่อแม่ผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เตรียมรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ